อาเจริญพรวันนี้ มามาลอยพระบาท มาบ้านเกิดตัวเองนะอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรี อาตมาก็อยู่เขาด้านช้าง แต่ว่า ก็เจริญเยอะนะก็ไม่ได้กลับมาพระบาทนานแล้ว สมโพธิโอ้ โพธิอะไร นี่บันไดพญานาค สปส อ่าเจริญพร สองสี่เก้าสี่ ร้อยพระบาทป่ะหลวงพ่อ
สองสี่เก้าสี่ปีเดียวกับผมเกิดเลย
อันนี้รอยรอยรอยแท้ๆนะรอยพระบาท อ่าบ้านเกิดอาตมาเอง พระจุติเป็นโยกสายหมาย อันนี้จะขึ้นไปข้างบน นี่ทางขึ้นลอยนี่ทางขึ้นลอย ครับผม อ่า มกเลยครับแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่พุทธบาทครับ อ๋อโยมมา อันนี้มีโยมมา อ๋อ อะไรเหรอ อ๋อ โยมมา
ท่านเป็นเจ้าคณะ
โอ้เจ้าคณะโอ้นี่เจ้าคณะมานะ เนี่ยอาตมาก็กลับมาบ้านบ้านเกิดนะเจริญพรญาติโยม เห็นแล้วได้ฟัง ให้เดินเข้าไปไม่ได้แค่นี้
ก็อยู่วัดสมุนไง
พระสนนเป็นเจ้าคณะ
ทางด้านนู้นครับ
เข้าทางนู้นเข้าทางนู้น เจ้าคณะเจ้าอำเภอไม่รู้แหละเราเราก็
เจ้าคณะอำเภออยู่พระบาทวัดพระบาทนี่
นี่รอยพระบาท อันนั้นเราเป็นของดี อ่ะถ่ายรูป
นี่ไงต่อนี่ไง แดดมันร้อน
อ่ะพาไป ถ่ายรูป ไทยเสีย โอ้ พาโจมมา อ่านี้ กลับมา บ้านตัวเองนะอ่าเจริญพรญาติโยม มาอยู่พระบาทเนี่ยแหละ แล้วก็ ญาติโยมเห็นแล้วก็ มาร่วมโมทนากราบรอยพุทธบาท แห่งจังหวัดสระบุรีอำเภอพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะ มาก็ได้สร้างบารมีที่วัดเขาด่านช้างเจริญพรญาติโยม นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นรอยจริงนะ อ่ะโอแสงจับ ถ่ายภาพผมนะ ไปลง ยูทูบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิอิติปิพุทโธโสภะคะวะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบุญบารมีของพระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงทรงพลังบารมีข้าพเจ้าน้อมบุญบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมครูบาอาจารย์ต่างๆทั้งหลาย ผมทุกๆพระองค์แล้วเทวดาทั้งหลายที่ดูแล รอยพระบาทแห่งนี้โปรดจง ทรงพลังบารมีให้ข้าพเจ้า ญาติโยมเห็นแล้วคิดหวังสิ่งใดแล้วอุปสรรคสัพพทุกข์สัพโศกโรคภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรขอให้หายไป เมื่อชมพลังบารมีแสงสว่างของพระองค์รอยประทับเป็นรอยที่พระองค์รอยประทับ ที่ เทือกเขานี้ ว่าแต่เดิมนี้ เป็นเทือกเขาที่เป็นเทือกเขาที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอเจริญพรนะญาติโยมนะ พุทโธโหสิธัมโมโหสิสังโฆโหสิ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม บาปอกุศลใดๆบาปกรรมทางวาจาทางจิตทางใจ ขออานุภาพพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพจงดลบันดาลให้ญาติโยมที่เห็นและได้รับฟังแล้วได้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ความเจ็บอย่าได้ ขอให้มรายหายไปจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์ตัวนอกหายเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์ปีเคราะห์เดือนขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุด้วยอานุภาพแห่งพลังศีลธร ของพระองค์จงเปล่ง ให้ข้าพเจ้าสร้างบุญบารมีแห่งสำนักสงฆ์ วัดเขาด่านช้างนะได้คิดสร้างสิ่งใดสร้างวัดสร้างวาขออานุภาพพระพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีเก่าที่ข้าพเจ้าได้เคยสร้างไว้หลายภพหลายชาติแล้วในผู้บุญในพุทธศาสนาขอให้ไปตามลูกหลานมาช่วยกันสร้างบารมี ในพุทธศาสนาว่าที่นั่นก็มีรอยพระบาทอันศักดิ์สิทธิ์ บนเขาด่านช้างเหมือนกันขออานุภาพ เทวานุภาพพุทธานุภาพโปรดจงประทานสิ่งดีๆนะ เจริญพร
ตอนนี้มีโอกาสแล้วนะ แล้วพอพรรษามีคนเผยแพร่
อืม อ่า ขอพลัง